สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาต้มไก่นะคะ ต้มไก่ นี่คือเนื้อไก่ของเราเอาไก่ลงเลยนะคะ ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะคะ ไอ้ที่เราต้มนี้ก็คือเผื่อเราไว้กินเมี่ยงนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่เครื่องนะคะ นี่เลยนะคะ ต้มเอาน้ำซุปเขาไว้ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ น่องไก่สวยๆจ้ะ เห็นไหมคะ น่องไก่สวยๆ นี่เลย นี่เราก็ต้มน่องไก่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเอาใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้มาแก้คาวนะคะ ก็ปกติก็จะใส่กระเทียมผงลงไปแล้วนะคะ กระเทียมกันคาวไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวใส่เพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่เพิ่มอีกทีนึงนะคะ น่องเขาสวยน่ากินนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ โอเคค่ะ อันนี้ก็ต้มไก่นะคะ ที่เฮาสิเอาไว้ถ้ากินเมี่ยงค่ะพี่น้องจ๋า ก็สุกแล้วนะคะ ส่วนน้ำซุปของเขาเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิตักฟองออกแล้วก็เอาไว้ถ้าไปเฮ็ดเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาหรือต้มมาม่าก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะตักไอเนี่ย ไอฟองของเขาออกนะคะ เดี๋ยวตักฟองเขาออกอะเป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ตักฟองออกนะคะ เพราะว่า จะต้มไว้ทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว จะได้กินมื้อใดบุล่ะค่ะ อยากซื่อๆ แต่ว่าพอดีมีไก่ ได้ต้มไก่ก็เลย กะว่าสิเอาไว้ที่เฮ็ดกินเมี่ยงนะคะ ไก่ แล้วก็น้ำซุปเขาเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้แท้เฮ็ดเป็นน้ำซุปนะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ ก็ซดได้ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือเฮ็ดอาหารบ้านๆ เฮาแบบง่ายๆ แบบตามสะดวกเลยนะคะ